เอาเอเอเอาๆๆๆพันเดียวกันเลยพ่อดีใจมีเพื่อนละพี่กาีิโดมาหาดูดินี่เพิ่งหายนี่มาใหม่อีกแล้วอันนี้คือเพิ่งหายมันโตเร็วมากนะปุ้ม

ไม่ไร่เป็นไมยไม่อยากน้ำไม่เช็ดทีเดียวชอบพี่โดระระวังฟันมันนะพูมันชอบแงบหน้าวู่วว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 ้วววมวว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  เอาเอาเอาหล่อมีดไหมอะลูกเล่นไก่สองตัวนวมันจหนีโยบอกอะไรวะตัวแดงสวย เดี๋ยวโอเคไหนอ๋อวันนี้โดโดจะโดจะหนีหาที่หนีแล้วโดไม่โดไม่ไหวถักหน้าจากหลังไปหาปู่ดีกว่าเนาะโอ้โดน,นี้น่ารักจะตายพ่อเข้ส,สีแดงฮ่าฮ่าฮ่า

your system's working, make your life stars. Nobody talks about it, not a word is said. If you're not pooping, then it means not you're not probably not dead. Not. The destitute and homeless have the truth, it. it's true. <laughs> but even all the wealthy people not, not. if you live long enough, that's you so not enough. Not เดี๋ยวเขากลับเหงาเนี้ยลับแม่อสองตัวนิ่งเล่นด้วยไงโอ้โหพีโดแบบใจเย็นะ oh dear oh dear